คนดีทำได้เป็นบางอย่าง คนชั่วทำได้ทุกอย่าง เราได้ความยิ่งใหญ่มาจากความสูญเสียของผู้อื่น เราได้โลกใบนี้มาจากการเข่นฆ่า เราได้เชิดหน้าชูตามาจากการเหยียบถีบกดหัวของผู้อื่นให้ดูต่ำลง เรามีปากกาแต่ห้ามมีกระดาษ มีปากแต่ห้ามออกความคิดเห็น เรามีสิทธิ์พูดเท็จ แต่ถูกห้ามพูดความจริง กิ้งกือร้อยขายังหกล้มจมตกท่อ นกเหินลมยังดับดิ้นบินล่วงฟ้า นักรบผู้เก่งกล้ายังพลาดท่าตกม้าตาย แม่น้ำสุดแสนวกวน ถนนสุดแสนเคี้ยวคด ใจคนเวียนวกจนยากจะค้นหาใจคงไม่เจอ เราจุดธูปเวลาคิดถึงกัน วางดอกไม้ให้กัน แทนเค้กที่เคยมอบให้แก่กัน เผาสิ่งของส่งถึงกัน แทนการแอบทำเซอร์ไพรส์มอบสิ่งของให้กันและกัน ของเสียนำกลับมาทำให้ดีดั่งเดิมนั้นไม่ได้ แก้วแตกนำมาต่อได้ดีไม่เหมือนเดิม ความรักที่หักร้าวย่อมหันหน้ามากอดกันได้แนบแน่นไม่เหมือนเดิม ท้องฟ้านั้นคอยเปลี่ยนสี น้ำทะเลนั้นคอยขึ้นขึ้นลงลง ใจคนนั้นคอยเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์และกาลเวลา การทำลายล้างนั้นง่ายกว่าการรักษาให้คงอยู่ การขีดเส้นให้คดโค้งนั้นง่ายกว่าการขีดเขียนให้เป็นเส้นตรง การรัฐประหารนั้นทำง่ายกว่าการรักษาประชาธิปไตย สิ่งที่เราไม่รู้คือสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุด สิ่งที่เรามองไม่เห็นมักหลบซ่อนบทบางอย่างอยู่ในความมืด สิ่งที่เราจับต้องไม่ได้คือสิ่งที่ซุกซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ไม่ให้ใครได้รู้ได้เห็น ท้องฟ้านั้นยากจะไปหาที่สิ้นสุด ท้องทะเลลึกสุดจะหยั่งวัดไปให้ถึง ใจคนสุดลึกจะค้นหาก้นบึ้งของใจคงไม่เจอ ไม่มีใครมีอุดมการณ์ มีแต่ต้องการทำตามใจเจ้านายตน ไม่มีใครมีความคิดเลยสักคน มีแต่เชื่อฟังเจ้านายตนเสียจนชินชา ไม่มีใครอยากเดินดินเป็นคนธรรมดา มีแต่อยากอยู่บนฟากฟ้าเสียกันหมดทุกคน โลกเข้ามาได้แต่ออกไปไม่ได้ โลกเข้ามาได้ตอนเป็น แต่กลับออกไปได้ตอนตาย โลกมีแต่ทางเข้าแต่ไม่มีทางออก จักรวาลอันแสนกว้างใหญ่ กลับดูไร้ซึ่งความว่างเปล่า โลกกว้างใหญ่ไพศาล กลับมองดูคับแคบแทบไร้ที่ซุกหัวนอน ผู้คนรายล้อมรอบกาย แต่เหมือนไม่มีใครเลยสักคน เรามีความฝันเอาไว้มาสร้างความจริง มีจุดด้อยเอาไว้มาคอยสร้างจุดเด่น มีคำดูถูกดูแคลน มาเป็นตัวแทนแรงสร้างบันดาลใจ ดวงอาทิตย์ไม่ได้ร่มเย็น ดวงจันทร์ไม่ได้ราบรื่น โลกไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบไว้รอคอยผู้ใด เราถูกบังคับให้นั่งฟังมากกว่าลุกยืนขึ้นมาอธิบาย เราถูกสอนสั่งให้ปฏิบัติตามใจเจ้านาย มากกว่าตัดสินใจใช้ความคิดตน เราชอบเสียงหัวเราะเจ้านายทุกคน มากกว่าเห็นรอยยิ้มลูกหลานทุกคนของตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเสื่อมผุพังไปตามกาลเวลา ทุกๆอย่างหมดคุณค่าหมดเวลาของตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างลืมรักษาและหลงทำลายตัวของตัวเอง อย่าพยายามซ่อมแซมในสิ่งที่ผุพัง อย่าพยายามฉุดรั้งคนที่เดินจากไป อย่าพยายามรดน้ำต้นไม้ที่ตายจากเราไปแล้ว รู้สึกตัวตื่นเมื่อยามสาย รู้จักคุณค่าเมื่อตอนจอบเสียมนั้นเริ่มขึ้นสนิมเสื่อมผุพัง เริ่มเห็นค่าความสำคัญเมื่อเขานั้นจากเราไปเสียแล้ว